สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปนโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซลตาบีโก้คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานติอาโกเบนาเบล ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดเจอปัญหาใหญ่ในเรื่องขุมกำลังครับ เพราะต้องขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายรายเลยไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่โดนแบนยาวจากการด่ากรรมการในเกมพ่ายบาซ่ารวมถึงลูคัสบาสเกส และจูดเบลลิงแฮมที่ก็โดนโทษแบนเหมือนกันแม้จะเบากว่าก็ตาม ยังไม่หมดครับ ดานี่กาบาคัน เอแดมิลิเตา เอดูอาโดคามาวิงกาและแฟกลองเมนดี้ก็ยังบาดเจ็บทั้งหมด ส่วนคิเลียนเอ็มบัปเป้ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกทีถ้าไม่ไหววินิซิอุสจูเนียร์ก็น่าจะถูกดันขึ้นไปยืนเป็นหน้าเป้าแทนไปก่อน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซลตาบีโก้กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านเซลตาบีโก้กำลังใจมาเต็มครับ หลังเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มบียาเรอัลไปแบบสวยๆ สามประตูต่อศูนย์ แต่ข่าวร้ายก็คือจะไม่มีคานสตาเฟลกับโจนเอลอับเดลลาอุยที่เจ็บอยู่ส่วนนอคนอื่นๆ พร้อมหมดโดยแนวรุกจะมีเฟโลเปส บอค่าอิเกลเซียสและอันฟอนกอนซาเลส คอยประสานงานขณะที่แดนกลางมีฟรานเบลตรานกับดาเมียนโรดริเกรสคุมเกมให้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยติโบกูตัว เฟเดริโกบันบัน ดาวิดอาลาบา ราอูลอาเซนซิโอ ฟรานกาเซีย ลูก้าโมดริช ออเรเลียงชูอาเมนี โรดริโก จูดเบลลิงแฮม ดานี่เซบายอส วินิตอุสจูเนียร์ เซลตาบีโกจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทีม โดยวินเซนเต้ กูอิตา โจเอลยาโก คาร์ลอสโดมิงเกส มาโกสลอนโซ อูโกอัลบาเรส ฟรานโดตราน ดาเมียนโรดริเกซ ออสการ์โดมิงเกส เฟโลเปส บอค่าอิเกลเซียส อันฟอนกอนซาเลส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะ สี่ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตูเสีย สี่ ประตู ตอนนี้เรอัลมาดริดเหลือให้ลุ้นแชมป์แค่ลาลิกาเท่านั้นครับ เพราะบอลถ้วยพลาดไปแล้ว และตอนนี้ตามหลังบาร์เซโลนาอยู่สี่แต้มเกมนี้ ต้องชนะสถานเดียวแต่ปัญหาคือสภาพทีมไม่สมบูรณ์เลยตัวหลักหายไปเพียบทั้งแบนและเจ็บถึงแม้ฟอร์มในบ้านจะแข็งแกร่งเก็บชัยไปถึง แปด จาก สิบ เกมหลังสุดในลีกแต่เซลตาก็ไม่ใช่ทีมที่ประมาทได้เพราะเกมเยือนช่วงหลังดีขึ้นมากแพ้แค่เกมเดียวจาก ห้า นัดล่าสุดแถมยังมีลุ้นโควต้ายูโรปาลีกด้วยเรียกว่าวันนี้เรอัลมาดริดเหนื่อยแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เซลตาบีโก้จะชนะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะเซลตาบีโก้ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม จี เทค Community Stadium เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัส แฟรงค์เพิ่งบุกไปชนะฟอเรสต์มา สอง ประตูต่อศูนย์สดๆร้อนๆเกมนั้นดูมั่นใจมากนะครับแล้วพอลองเช็คความพร้อมก่อนเกมนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนักเตะเจ็บก็คือหน้าเดิมๆอย่างอิกอร์ทิอาโก โจโชดาซินวา ฟาบิโอคาวันโยและวิทาลีจาเนลที่ยังไม่พร้อมกลับมาส่วนแกนหลักที่เหลือพร้อมลุยเต็มที่เกมรุกน่าจะฝากความหวังไว้ที่โยแอนวิซ่าส่วนตัวสนับสนุนด้านหลังอย่างบริยองเอมโบโม มิเคลดัมกาและเควินเชตก็พร้อมลุยเหมือนกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อาโมริม ก็เพิ่งโชว์ฟอร์มแจ่มไปบุกอัดแอตบิลเบาสามประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกถือว่ามีโมเมนตัมที่ดีเหมือนกันแต่ก่อนลงสนามคืนนี้ก็ยังมีนักเตะบาดเจ็บ ให้ต้องปวดหัวอยู่ไม่น้อยทั้งเลซานโดรมาติเนส โจชูเซิร์กซี ดิโอโกดาโล อันตายบายินดี โตเบียสคอนเยอร์และไอเดนเฮเวนรวมแล้ว หก คนที่ยังไม่หายดีส่วนตัวความหวังในแนวรุกก็ยังเป็นรัสมุดฮอยลุนประจำการหน้าเป้า โดยมีเมสันเมาส์กับบรูโน่แฟร์นันเดสช่วยกันปั้นเกมอยู่ข้างหลัง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยมาร์คเฟล็กเคน มิคาเอไลเด นาธานคอลลิน เซฟฟานเดนเบิร์ก ริโก้เฮนรี่ คริสเตียนนอร์กาด เยกอยาโมลิอุก บริยองเอมโบโม มิเคลดัมกาด เควินเชต โยแอนวิซ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีม โดยอันเดรโอนา เลนิโร มัตไทสเดลิก ลุกชอ อามัดดิยัลโล คอบบี้เมนู มานูเอลกาเต้ แฮร์รี่อาแมส เมสันเมาส์ บรูโน่แฟร์นันเดส รัสมุดฮอยลุน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย แปด ประตู บอกเลยว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดได้เปรียบหลายมุมทั้งจากการเล่นในบ้านแถมฟอร์มช่วงหลังในลีกก็ดูเข้าที่เข้าทางชนะรวด สอง เกม ยิงไป หก ลูกเกมรุกค่อนข้างลงตัวขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเพิ่งชนะมาในบอลยุโรปแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะไปเน้นเกมกลางสัปดาห์ในเลข สอง มากกว่า แถมในลีกก็ไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดมันก็ชัดอยู่นะว่าโฟกัสเริ่มเบนไปทางบอลถ้วย มากกว่าสภาพทีมตอนนี้ไม่ฟูลแถมมาเยือนอีกมีสิทธิ์โดนเจ้าถิ่นเล่นงานหนัก เปอร์เซ็นต์ที่เบรนท์ฟอร์ดจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเรายังคงวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ดบุกไปถล่มเยอร์กาเดน สี่ ประตูต่อหนึ่งในเกมยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมก่อนเกมนี้ยังไม่สามารถใช้งานมิไคโลมูดริกที่ติดโทษแบนยาวรวมถึงมาร์กิยูกับเวสลีย์โฟฟาน่าที่ยังเจ็บอยู่ทั้งคู่แต่ตัวหลักคนอื่นๆ อยู่กันครบโดยเฉพาะนิโคลัสแจ็กสันที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและโคนพาวเมอร์ที่ยังเป็นคีย์แมนในการขึ้นเกมรุกเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเพิ่งเปิดบ้านไล่ถล่มสเปอร์สมาแบบไม่ไว้หน้า ห้า ประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนสภาพทีมตอนนี้ถือว่าพร้อมมากมีเพียงแค่โจโกเมสคนเดียวที่ยังเจ็บ และลงไม่ได้นอกนั้นถือว่าฟูลทีมตัวรุกยังคงเป็นดิโอโกโชตาที่ยืนหน้าเป้า โดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจน และหลุยส์ดิอาซคอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลัง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยโรเบิร์ตซานเชส มอนเซสไซเซ เทรวอร์ชาโลบา เลวีโคนวิล มาร์กูกูราโรเมโอลาเวีย เอนโซเฟนานาเดส โนนี่มาดูเอเก้ โคนพันเมอร์ เปโดเนโต นิโคลัสแจ็กสัน ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอลิสซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได คอสแตนตินอสซิมิกาส ไรอันกราเวนเบิร์ต อเล็กซิสแม็กอันสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจน ลุยดิอาส ดิโอโกโชตา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเชลซี ชนะ ศูนย์ นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตู เกมนี้ถือว่าน่าจับตามองเพราะแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเพิ่งโชว์โหดใส่สเปอร์สมาก็ตามแต่มีแนวโน้มว่าอาจจะ rotation เยอะเพื่อให้ผู้เล่นที่ลงไม่ครบ ห้า นัดได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกทำให้บางจังหวะอาจจะขาดความต่อเนื่อง ด้านเชลซีเองแม้จะเพิ่งเล่นยูโรปาเลกแรกมาแต่ก็เป็นงานเบาแถมชนะมาแบบไม่เปลืองแรงถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเกมนี้เล่นในบ้านด้วยมั่นใจแน่นอนว่าน่าจะเน้นมากเป็นพิเศษเพื่อรักษาจังหวะก่อนเจอเกมเลขสองอีก ทั้งการเจอกับลิเวอร์พูลที่บ้านตัวเองก็ไม่ใช่เกมที่พวกเขาแพ้ง่ายๆด้วยเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเชลซีเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ สอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ